สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี หรือลูกเพจ รับซื้อเหรียญเก่าธนบัตรเก่านะครับ วันนี้ผมมาประกาศหาเหรียญ one dollar หรือ ten dollar นะครับ ใครพบเจอเหรียญแบบนี้อยากขายนะครับเพจผมรับซื้อ ราคา สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ สวยๆผมรับซื้อแน่นอนครับ ห้าพัน บาท ต่อมาเป็นเหรียญ หนึ่งบาทรัชกาลที่ห้านะครับ ด้านหลังเป็นตาแผ่นดิน ด้านหน้าเป็น พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เหรียญแบบนี้มีราคานะครับ ตั้งแต่สองร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็นปีโลโสนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ถ้าเป็นหนึ่งสองศูนย์ รับซื้อ หนึ่งหมื่นถึงสามหมื่นบาทกันเลยทีเดียวนะครับ แต่นี่เป็นหนึ่งสองหนึ่งนะครับ ราคาก็จะไม่แพง ต่อมาเป็นเหรียญ รัชกาลที่หกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นช้างสามเสียนนะครับ หนึ่งบาท อย่างนี้ก็มีราคานะครับ แต่ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท สวยๆได้แน่นอนครับ หนึ่งพัน แต่อย่างนี้ประมาณห้าถึงหกร้อยนะครับ ต่อเหรียญ แบบนี้ก็มีราคานะครับ เป็น เฟืองนะครับ เฟืองหนึ่ง เฟืองหนึ่ง เหรียญ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเหมือนกันนะครับ อย่างนี้มีค่า ซื้อเข้าสัก หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะครับ เหรียญเล็กๆครับ ไม่ใหญ่ครับ นี่เทียบกับเหรียญอื่นครับ เล็กมาก แต่มีราคาครับ มีเยอะซื้อเยอะครับ ไม่จำกัด ไม่จำนวน ไม่จำกัดจำนวนนะครับ แบบนี้ก็มีราคาเช่นกันนะครับ เป็นเหรียญของรัชกาลที่เก้านะครับ อนุสรณ์มหาราชนะครับ ใครพบเจอเหรียญลักษณะแบบนี้ อยากขายทักมาที่เพจผมได้เลยครับ เพจรับซื้อเหรียญเก่าธนบัตรเก่า